สวัสดีค่ะ ครอบครัวสายรุ้ง ฟาร์มสายรุ้งบอสตันเทอเรียค่ะ เชิญเข้าไปชมน้องบอสตันเทอเรียในฟาร์มได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเด็กๆข้างหลังบ้านกันนะคะว่าเอ่อเขาจะอยู่กันแบบไหนเอ่ยค่ะ ข้างหลังเราจะอยู่กันแบบเป็นคอนโดเลยค่ะ อยู่กันกรงละตัว ด้านนี้เชิญเลยค่ะอันนี้ เนี่ยค่ะเด็กๆของเราฝั่งนี้จะเป็นทีมตัวผู้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่ฟาร์มสายรุ้งก็จะเก็บไว้ทั้งหมด หก พ่อพันธุ์นะคะ โดยที่ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวเอกเลย คนนี้มิสเตอร์เพรสิเดนต์อลิกาน่าค่ะนำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วก็คนนี้เป็นลูกลิชชี่ค่ะ ชื่อฮีโร่ แล้วก็สองตัวนี้มาจากยูเครนชื่อซิมเพิล แล้วตัวนี้ชื่อราฟาเอล ส่วนตัวนี้เป็นผลงานของลูกมิสเตอร์ค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องมอน แล้วก็ตัวนี้โรบินค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหลานของลิชชี่ทั้งหมดนี้หกตัวจะเป็นทีมพ่อพันธุ์ค่ะ ทั้งพ่อพันธุ์ในอนาคต แล้วก็ห้าตัวนี้คือปัจจุบันนี้เป็นเริ่มเป็นพ่อพันธุ์เริ่มเริ่มผสมพันธุ์แล้วก็เริ่มจะมีลูกลูกของของเขาอะค่ะ มาด้านนี้ จะเป็น แม่พันธุ์ของเราค่ะ ชั้นบนจะเป็นอนาคตแม่พันธุ์นะคะ เป็นตัวที่ที่เราจะชอบว่าลักษณะหน้าตาโครงสร้างแบบนี้แล้วเราจะเก็บเป็นต่อสายพันธุ์นะคะเพื่อที่จะได้มีลูกออกมาน่ารักต่อไป แล้วก็ชั้นชั้นกลางกับชั้นล่างก็คือเป็นเป็นแม่พันธุ์แล้วค่ะ ที่ที่ฟาร์มจะให้อยู่กรงละตัว เพราะว่าในการดูแลเราจะได้รู้ว่าการให้อาหารเขาเขากินมากน้อยแค่ไหนกินหมดไหมเท่าที่เราให้ แล้วก็เรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ถ่ายออกมาปกติไหม ตัวไหนมีท้องเสียหรือตัวไหนเกิดไปกินอะไรแล้วแหวะอาเจียนเราสามารถจะรู้ได้เลยว่าตัวนี้ โอเคปกติดีหรือตัวนี้ไม่ค่อยสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเป็นเป็นข้อดีของการที่ทำทำกรงแล้วก็ อันนี้คือสั่งทำกรงแล้วให้อยู่เป็นกรงละตัวละตัวค่ะ ชั้นบนกับชั้นสองเป็นเด็กๆที่กำลังเก็บเป็นแม่พันธุ์ค่ะ ส่วนชั้นล่างจะเป็นแม่พันธุ์แล้ว บางตัวก็ได้ได้มีลูกได้มีผลงานออกมาโชว์แล้ว แล้วก็มีตัวที่ผสมตั้งท้องอยู่อย่างตัวนี้มาจากนำเข้าจากรัสเซีย ตอนนี้ตั้งท้องอยู่ จะเห็นท้องอ่อนๆแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานผสมกับ ตัวพ่อมิสเตอร์ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นำเข้าจากประเทศโครเอเชียค่ะ ชื่อวีต้า เป็นแชมป์มาจากที่ต่างประเทศ ก็จะชอบเขาตรงที่ว่า marking เขาเป๊ะมาก balance ทั้งหมด แล้วก็ลักษณะขนเขาเงามาก สุขภาพขนดีมากค่ะ แล้วเขาเป็นไซส์เล็กอะค่ะ เนี่ยอุ้มมาก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้ากิโล ตอนนั้นชั่งอะนะคะ ห้ากิโลกว่าๆ ได้ไซส์เล็ก น่ารักมาก ฉลาดด้วยค่ะ นี่ค่ะ ข้อดีของการที่เลี้ยงสุนัขให้เขาพักผ่อนอยู่ในกรง กรงละตัวละตัว เวลาที่เขาพักอะค่ะ เขาจะได้พักจริงๆ เขาจะนอนพักแบบเต็มที่ ไม่ใช่แบบถ้าอยู่รวมกันเขาจะเล่นกัน แล้วถึงเวลาที่เราจะปล่อยเขาออกมาวิ่งเล่นนะคะ เช้ากลางวันหรือเย็นก็ปล่อยเป็นเวลา เราจะแบ่งเป็นทีมอะค่ะ ทีมแม่พันธุ์ ทีมพ่อพันธุ์ แล้วก็ เด็กรุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีแปลงปล่อยด้านข้างสอง สองด้าน ซ้ายขวา แปลงใหญ่แปลงเล็ก แล้วก็มีแปลง เด็กๆ ซึ่งเราก็สั่งที่ฟาร์มก็สั่งทำเป็น เป็นเหมือนกรงยาวๆเลยค่ะ ซึ่งสะอาดมากเวลาเราปล่อยเผื่อบางทีเขาขับถ่าย ก็จะลงไปที่ท่อแล้วก็เก็บล้างง่ายค่ะ ทำให้น้องหมาเนี่ย สะอาดอยู่ตลอดแล้วก็สุขภาพดีค่ะ ไม่ไปเลียกินอะไรที่สกปรกอะค่ะ ทักทายกันหน่อยลูก หนูชื่ออะไรคะ วันนี้หนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อมาลายใช่ไหมลูก ตัวนี้ก็สวยมากค่ะ ได้ทักซิโดเต็ม ขาวรอบคอใหญ่ หน้าเขา balance ตัวนี้อายุสามเดือนครึ่ง สามเดือนครึ่ง หน้าเขาจะ marking สวย ขาวรอบคอใหญ่ ทักซิโดเต็ม ตอนนี้ที่ฟาร์มก็พอใจมากค่ะ เพราะว่าแต่ละตัวคือ สวยทุกตัวเลย เท่าที่คัดเลือกมา สายพันธุ์ดีเยี่ยม แล้วก็ได้หน้าตาโครงสร้างที่สวยทุกตัว เราแบบบรรจงคัดเลือกมากเลยค่ะว่า มีคนมาขอซื้อก็ไม่ยอมขาย <laughs> ใจแข็งว่าไม่ขาย เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ เพราะว่าเก็บไว้ต่อสายพันธุ์ อยากให้อนาคตได้ลูกออกมาสวยๆสวยๆให้คนไทยได้ได้อุ้มอะค่ะ ถ้าแบ่งแบ่งตัวสวยไปหมดเดี๋ยวไม่มีตัวที่ที่จะขยายพันธุ์ให้ได้ลูกสวยๆในรุ่นต่อมาต่อมาค่ะ สายดั้งเดิมลูกลิชชี่ เป็นสายเลือดจากที่ฟาร์มสายรุ้งบีดมาสิบกว่าปีค่ะ ก็คือเป็นสายของลิชชี่ กับต้นต้นตระกูลแม่แม่พันธุ์จะนำเข้าจากฟิลิปปินส์ ส่วนพ่ออเมริกันแชมป์ลิชชี่ หน้าตาจะสไตล์นี้ค่ะ ดวงตาเขาก็จะ กลมๆแล้วก็ดำเข้มหน่อย ลักษณะ สีหรือขนก็จะเป็นออกลายเสือที่เข้ม แต่ก็อยู่ที่บางตัวค่ะ บางตัวก็มีเป็นลายสีน้ำตาลลายแดงเหมือนกัน แต่ตัวนี้เรียกว่าเป็นสีลายดำเข้ม โทบี้ กลัวเหรอ กลัวเหรอ บอสตันน่ารักค่ะ คือแบบเป็นน้องหมาที่ใจดีเป็นมิตรกันนะคะ สามารถปล่อยเล่นกันได้ทุกตัวเลยไม่กัดกัน อันนี้เป็นจุดเด่นของสุนัขพันธุ์บอสตันเทอเรียค่ะ คือเขาน่ารักน่าเลี้ยงมาก เขาจะมีความฉลาดแสนรู้ แล้วเขารักสะอาด แล้วเขาขนสั้นดูแลง่าย แล้วก็เป็นมิตรกันนะคะ ไม่กัดกัน อย่างตัวแม่ลูกอ่อนที่เลี้ยงลูกนะคะ ยังอยู่ข้างๆกันได้เลย ในสายพันธุ์อื่นนี่จะแบบต้องมีดุมีทะเลาะมีกัดกันเพราะห่วงลูก เดี๋ยวไว้ค่อยพาเข้าไปชมในตอนต่อไปนะคะ ไปดูแม่ลูกอ่อนที่แบบเขาสามารถเลี้ยงลูกอยู่ด้วยกันได้เลยค่ะ เขาเป็นน้องหมาใจดีค่ะ ด้านนี้จะเป็นแปลงปล่อยที่สั่งทำใหม่ให้กับน้องหมานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลานปล่อยของลูกสุนัข รุ่นอายุประมาณเดือนครึ่งถึงสามเดือนสี่เดือนนะคะ ก็จะได้วิ่งกันบนแท่นนี้ค่ะ เพราะว่ามันดีจังคือว่าขับถ่ายก็เราจะล้างระบบคือระบบล้างทำความสะอาดลงท่อ แบบถูกสุขลักษณะค่ะ แล้วเขาก็ได้วิ่งรับลมรับแสงแดด โดยที่ไม่ไม่สกปรกตัวตัวเขาอะไม่เปรอะเปื้อนเกินไป มีสองชั้นด้านนี้เป็นแปลงปล่อยของเด็กนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลานปล่อยน้องหมาพื้นที่ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเพียงพอสำหรับสุนัขพันธุ์บอสตันเทอเรีย เพราะว่าเขาเป็นน้องหมาไม่ไม่ใช่กลุ่ม working dog เนาะเขาเป็นน้องหมากลุ่มเอ่อ non sporting อะค่ะ คือเขาจะวิ่งเล่นเองได้ มีพื้นที่ขนาดนี้เขาก็ออกกำลังกายโดยวิ่งไปและวิ่งวิ่งมาเนี่ยเพียงพอในแต่ละวันที่เราปล่อยเขาเช้าตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ส่วนบางตัวที่เราต้องการให้เขาออกกำลังกายเยอะหน่อย อันนี้ทางพี่ก็จะพาเขาจูงวิ่งเลยค่ะ ตอนเช้าหรือไม่ก็จูงกับจักรยานด้านนอกบ้านนะรอบหมู่บ้านค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นกรงที่สั่งทำอีกอะค่ะว่าให้เขามีความยาว สำหรับเผื่อน้องหมาที่มานอนเล่นตากอากาศอะค่ะเป็นจะเป็นด้านนี้ หรือแบบแม่แม่หมาที่ผสมแล้วตั้งท้องไม่อยากให้แบบวิ่งเยอะอะค่ะคือคือจะปล่อยปล่อยลานเนี้ยเป็นตัวเดี่ยวๆเสร็จแล้วก็ขึ้นขึ้นพัก นอนเล่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี ด้านนี้ก็จะเป็น เป็นที่อาบน้ำมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็น terrace น้องหมาค่ะเขาก็จะได้มานอนเล่นพักผ่อนหลังจากที่ ได้วิ่งออกกำลังกายแล้วบางตัวอย่างเช่นพ่อพันธุ์เราก็เลือกให้เขามานอนเล่นอยู่บนนี้เพราะว่าอย่างบางทีแล้วตัวเมียเขาเป็นฮีทอะค่ะก็ถ้าปล่อยพ่อพันธุ์รวมอยู่ด้วยเขาก็จะไป ขึ้นขี่ตัวเมียซึ่งแบบจะเหนื่อยเกินไป ก็ให้เขาได้แยกอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นลานปล่อยแยกจะมีสอง สองลานก็คือสอง สอง terrace เล็กๆสแลกขาวแล้วก็สแลกดำด้านนี้ค่ะ เด็กๆก็จะเพลิดเพลินกับ พื้นที่บริเวณข้างบ้านแบบนี้ค่ะก็คือที่ฟาร์มสายรุ้งจะเป็นฟาร์มแบบ เป็นเป็นบ้านฟาร์มเล็กๆค่ะแต่เราอบอุ่นเราเลี้ยงดูแลใกล้ชิดอะค่ะคือแบบเด็กๆทุกตัว พี่ต้องจะดูแลอย่างทั่วถึงอะค่ะว่าตัวนี้ปล่อยทางนี้ทางนี้แล้วก็ สบายใจว่าไม่ไปได้รับเชื้อโรคหรืออันตรายไปเลียไปกินอะไรที่แบบที่เรามองไม่เห็นนะคะเพราะว่าพื้นที่ขนาดนี้แล้วก็พอมาปูเป็นพื้นกระเบื้องมันก็จะดีตรงทำความสะอาดนี่คือเราล้างทุกเช้าเย็นนะคะแล้วก็ราดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและดับกลิ่นทำให้น้องหมามีสุขภาพยิ่งแบบดีขึ้นดีมากเลยเรื่องขนสุขภาพผิวหนังก็ไม่เป็นแบบแพ้หรือเป็นผื่นขึ้นเวลาเล่นกันแบบ เลอะเทอะเกินไปเพราะว่าในระบบที่ทำพื้นที่แบบเรียบสะอาดแบบนี้แล้วก็มีแปรงปล่อยที่สั่งทำแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะทำให้เด็กๆได้วิ่งได้นานขึ้นสามารถแบบปล่อยลูกสุนัขให้เขาได้วิ่งได้แบบนานๆได้เลยค่ะโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไปนอนทับน้ำแบบชื้นหรือว่าเฉอะแฉะค่ะ